มีเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงก่อนบินไปคอนเสิร์ตที่ขอนแก่นนะคะแต่ในฐานะเป็นอดีตกุลบุตรกาชาดค่ะหนุ่มเต๋า ภูศิลป์เลยขอใช้เวลาที่มาร่วมงานนี้นะคะกับศูนย์บริการโลหิตสภากาชาดไทยร่วมขอบคุณน้ำใจคนที่มาบริจาคเลือดค่ะงานนี้เจ้าตัวยังเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่ช่วยผลักดันโครงการพลังเลือดใหม่ต่อพลังชีวิตคนรุ่นใหม่ที่อายุ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง ปีนะคะคุณเต๋าเขาก็ชวนเนี่ยแหละค่ะบอกว่ามาร่วมบริจาคเลือดกันเยอะๆเถอะนะคะเพราะว่าเป็นช่วงอายุที่สุขภาพกำลังดีคุณผู้ชมแข็งแรงอีกต่างหากนะคะ ปีใหม่แบบนี้ค่ะเลือดสำรองนี่จำเป็นที่สุดแล้วนะคะเพราะโรงพยาบาลทุกแห่งจะขอเลือดจากสภากาชาดไทยไปสำรองเก็บไว้ค่ะเพราะว่ารับเหตุการณ์ฉุกเฉินช่วงวันหยุดยาวนะคะ
ลีละยุทธโยธินค่ะคุณมัทุวลีสถิตยุทธ
ซึ่งปกติศูนย์บริการโลหิตสภากาชาดไทยเขาตั้งเป้าไว้ว่าแต่ละปีเนี่ยต้องหาโลหิตให้ได้สองล้านห้าแสนยูนิตค่ะแต่ก็ไม่เคยพอจริงๆนะคะเพราะที่ผ่านมาต้องการเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเลยค่ะยิ่งช่วงที่ผ่านมาเจอโควิดคนก็ยิ่งมาบริจาคเลือดกันน้อยลงด้วยนะคะไปฟังความเห็นของคุณเต๋าหน่อยค่ะ
เอ่อความจำเป็นช่วงสิ้นปีกับการบริจาคเลือดนะครับจริงๆแล้วอ่ะเอ่อทุกๆวันคือความจำเป็นสำหรับการบริจาคโลหิตที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับแต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าทุกๆช่วงเทศกาลนะครับเทศกาลปีใหม่สงกรานต์เนี่ยอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเราจึงจำเป็นที่จะต้องการเลือด ในคลังของเรามากขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่าถ้ามองไปมากกว่านั้นทุกๆวันเราจำเป็นที่ต้องการเลือดเช่นกันครับ
ช่วงปกติเนี่ยนะคะก็จะมีการเบิกเลือดประมาณ สามถึงสี่พัน ต่อวันนะคะ แต่ถ้าช่วงเทศกาลนี้ก็จะไปประมาณถึง หกพัน ถึง เจ็ดพัน ต่อวันเลยทีเดียว ก็เกือบเท่าตัว ทำไมถึงเกือบเท่าตัว เพราะเขาต้องไปสต็อกไงคะ เพราะเราเขายังไม่รู้เลยว่าจะมีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นหรือเปล่า ฉะนั้นต้องมีเลือดสำรองเพียงพอ เอ่อ จะมาประกาศ เอ่อ กระชั้นชิดคงไม่ทันนะคะ ฉะนั้นทุกโรงพยาบาลเป็นมาตรฐานของงานบริการโลหิตอยู่แล้ว ซึ่งต้องมีเลือดสำรองทุกโรงพยาบาล โรงพยาบาลก็จะเบิกมาที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ หรือภาคบริการโลหิตแห่งชาติทั่วประเทศของเรานั่นเอง คนไทยส่วนใหญ่จะมีกรุ๊ป โอ มากที่สุดคือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กรุ๊ป บี มี สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กรุ๊ป เอ มี ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ กรุ๊ป เอ บี มี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นคนส่วนใหญ่จะบริจาคเลือดก็คือกรุ๊ป โอ กับกรุ๊ป บี ซึ่งมีจำนวนมาก แต่ส่วนใหญ่ดันเป็นผู้ป่วยที่มีกรุ๊ป เอ ซึ่งมีจำนวนน้อยหรือ เอ บี มีจำนวนน้อย ฉะนั้นการบริจาคของสองกรุ๊ปนี้จึงมีน้อยตามไปด้วยนะคะ จริงๆแล้วเราเราต้องการเลือดทุกกรุ๊ปแหละนะคะ
ด้วยค่ะลำดับถัดไปนะคะขอแสดงความยินดีกับ
นี่แหละค่ะเป็นความจำเป็นจริงๆอะนะคะช่วงนี้นอกจากงานบุญที่ขยันทำแล้วค่ะงานคอนเสิร์ตก็เข้าคิวรอเพียบเลยนะคะปลายปีนี้เต๋า ภูศิลป์มีคิวงานยาวๆไปเลยที่ภาคอีสานค่ะเจ้าตัวบอกว่าโชคดีหน่อยตรงที่งานส่วนใหญ่อยู่ไม่ไกลกันมากจัดคิวได้ไม่ยากนะคะเพราะปกติการวางคิวงานเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องวางแผนดีๆเพราะว่ามีการเดินทางระยะยาวยิ่งช่วงเทศกาลก็ต้องระวังมากขึ้นเพราะว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็สุขภาพมาก่อนด้วยนะคะว่าแต่จะต้องเดินทางไปที่ไหนบ้างคะเนี่ยช่วงนี้
กฎของการรับงานของเต๋า ภูศิลป์นะครับก็คือไม่รับงานมากเกินกว่าสามงานนะครับสองงานนี่ถือว่าเยอะมากแล้วเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องสุขภาพเรื่องระยะการเดินทางเรื่องของรถราผู้คนที่เดินทางไปกับเราเนี่ยการเคลื่อนย้าย ขบวนของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะหนึ่งงานต่อวันก็หรูแล้วสำหรับผมนะครับที่สำคัญคือสุขภาพต้องมาก่อนสุขภาพของตัวเองการพักผ่อนของพนักงานขับรถคนรอบข้างของเราแล้วก็มันจะส่งผลไปถึงการแสดงด้านหน้าเวทีที่ทำให้ดูไม่เหนื่อยไม่เพลียจากการเดินทาง
ปีหน้าหนุ่มเต๋ามีแผนเดินทางไปแสดงโชว์ที่อังกฤษด้วยนะคะหนึ่งเดือนเต็มค่ะจะโชว์ในหลายๆเมืองเลยนะคะเดินทางวนไปและหากงานคอนเสิร์ตเยอะต่อเนื่องอาจงดรับงานละครไปก่อนทุ่มเวลาโชว์ให้เต็มที่ค่ะซึ่งจะรู้คิวทั้งหมดก็นู่นละค่ะเดือนเมษายนนะคะถึงจะทราบว่ามีเวลาสำหรับงานแสดงหรือเปล่าส่วนใครที่อยากบริจาคโลหิตกับสภากาชาดไทยไปได้ทุกสาขาเลยนะคะคุณผู้ชมคะให้บริการทุกวันเว้นวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็คือวันปีใหม่นั่นเองค่ะ